ปัญหาโลกร้อนในปัจจุบันประเด็นสำคัญคือการปล่อยก๊าซพิษต่างๆจากโรงงานอุตสาหกรรมการตัดไม้ทำลายป่าที่สำคัญการใช้สารฟลูออโรคาร์บอนหรือสาร CFC สารชนิดนี้มีการประชุมเพื่อป้องกันชั้นบรรยากาศโอโซนที่เรียกว่าพิธีสารมอนทรีออลว่าด้วยการยกเลิกการใช้สารทำลายชั้นบรรยากาศโอโซน ในทั่วโลกส่วนใหญ่เลิกใช้สารชนิดนี้กันแล้วแต่ประเทศไทยของเรายังคงใช้อยู่ในปริมาณ1% ที่ใช้อยู่ทั่วโลกและคาดว่าอีกไม่นานจะยกเลิกเช่นกัน สาร CFC นั้น33%ของปริมาณทั้งหมดใช้อยู่ในอุตสาหกรรมเครื่องทำความเย็นเพื่อใช้ในตู้เย็นและเครื่องปรับอากาศทั้งในอาคารและรถยนต์ หากมองแค่ตู้เย็นผลิตประมาณปีละ 1.3 ล้านเครื่องก็ใช้สาร CFC ประมาณ 260 ตันต่อปีซึ่งสามารถทำลายบรรยากาศชั้นโอโซนได้เช่นกันซึ่งสามารถทำให้โลกร้อนขึ้นได้และโลกที่ร้อนขึ้นนั้นได้สอนอะไรให้กับเรา
ภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นที่นับว่าเป็นวิกฤตของโลก และของมวลมนุษยชาติตลอดถึงสิ่งมีชีวิตทั้งหลายในโลกนี้ได้ให้บทเรียนกับมนุษย์มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใน การใช้ชีวิต อย่างเป็นมิตรกับธรรมชาตินั้นถือได้ว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญที่เราได้รับจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ มนุษย์ได้ทำลายสิ่งแวดล้อม ได้ทำลาย สิ่งที่อยู่รอบตัวเองมามากมายแล้วทั้งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กล่าวว่า ฮุวัลลซีคอละกะกุมมาฟิลอัรฎิญะมีอะพระองค์นั้นเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งหลายมาเพื่อให้มนุษย์นั้น ได้ใช้ประโยชน์ ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น พลาสติกหรือโฟมที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกันอย่างมากมายนั้นเมื่อ นำไปใช้แล้วก็ถูกทิ้งครั้นจะนำไปทำลายก็จะเกิดมลภาวะ ถ้าทิ้งไว้ในดินปล่อยเอาไว้ ในทาง วิชาการถือว่าต้องใช้เวลานานมากกว่าพลาสติกหรือโฟมนั้นจะผุพังกลายเป็นดินต้องใช้เวลาประมาณถึง500ปีสิ่งต่างๆเหล่านี้ย่อมเป็นบทเรียนให้แก่มนุษย์ในการที่จะสอนว่าความรู้ของมนุษย์ที่มี ที่นำมาใช้นำมา ผลิตสิ่งของต่างๆนั้นมนุษย์จะต้อง หวนกลับมาทบทวนว่ามันเป็นประโยชน์จริงๆและในอนาคตสิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นพิษภัยกลับมาเป็นภัยอันมหันต์ต่อมนุษย์หรือไม่แม้กระทั่งคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อเลิกใช้แล้วก็ล้วนแล้วแต่เป็นภาวะและก็เป็นภาระให้แก่มนุษย์ในการที่จะขจัดมันแต่ไม่รู้จะขจัดด้วยวิธีการใดเพราะยิ่งขจัดมันก็จะเกิดเป็นมลพิษมาเล่นงานมนุษย์อีกนะครับก็คิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับมนุษย์เราในการที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างเป็นมิตรวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์